สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้เนี่ยมีแชมเปี้ยนลีกทูนะครับ สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า นะครับ คิกออฟกันจบไปเรียบร้อยแล้วครับเตะกันไปจบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่สำคัญสำคัญนะครับ จริงๆก็มีหลายคู่ก็เตะทุกคู่แหละ แอดมินไล่คู่สำคัญก่อนก็คือแทมพิเนสโรเวอร์นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นคู่แรกเลยนะครับ ก็ True Bangkok แพ้กับเจ้าบ้านนะครับแทมพิเนสโรเวอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แต่ว่าสบายใจได้ True Bangkok เข้ารอบ เข้ารอบเอ่อสิบหก ทีม ไปเรียบร้อยแล้ว นำ ก่อนก่อนการแข่งขันก็นำเป็นจ่าฝูงแต่ว่าแพ้แทมพิเนสก็ลงมารองจ่าฝูงแต่ว่าแต้มน่าจะแบเบอร์ละ ส่วน อีกทีมหนึ่งนะเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับวันที่ ยี่สิบแปด สามทุ่มการท่าเรือ เปิด สนาม บี จี ครับไม่ใช่แพทสเตเดียมนะครับ พบกับเปอร์ชิปบันดุงนะครับ เปิดสนาม บี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเปอร์ชิปบันดุงผลเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับก็สบายใจได้ครับเข้ารอบ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ เซลังงอนะครับต้อนรับการ มาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเมืองทองทำสำเร็จครับ เก็บแต้มได้ก่อนครับ หนึ่งประตูต่อสองนะครับเก็บแต้มหมายถึงว่าชนะเซลังงอไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับเก็บสามแต้มที่สำคัญไว้ได้แหมโล่งอก แต่ก็ยังไม่โล่งใจนะครับเพราะว่าเมืองทองเนี่ย จะต้องต้อนรับการมาเยือนของชอนบุกฮุนไดนะจากเกาหลีใต้ ขึ้นอยู่ที่ว่าชอนบุกฮุนไดเนี่ยจะเอาหรือเปล่า เพราะว่า ดูตามโปรแกรมในลีกของชอนบุกฮุนไดนะครับ เหมือนกับว่าหนีตกชั้นอยู่อะไรประมาณนี้แอดมินดูแวบๆนะครับก่อนจะเข้ามามาทำคลิปนี้ดูแวบๆแหมเขาอาจจะแล้วที่สำคัญคือชอนบุกฮุนไดเนี่ยเขาเข้ารอบไปแล้วแต้มขาดไปแล้ว ชนะสี่เสมอหนึ่งเออ ดังนั้นการมาเยือนเมืองทองเนี่ยอาจจะจัดตัวสำรองอะไรประมาณนี้ไปมุ่งเน้นบอลลีกดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็รอติดตามรับชมดูนะครับเพราะว่า เมืองทองต้องมีแต้มนะครับต้องมีแต้มเนื่องจากเซลังงอเนี่ย จะไปเยือนเซบูของฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็โอกาสที่เซลังงอจะเก็บแต้มได้สามแต้มเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยดังนั้นเพื่อให้ชัวร์นะครับ เมืองทองต้องชนะชอนบุกฮุนไดนะครับเปิดบ้านทันเดอร์โดมสเตเดียม ต้องเก็บสามแต้มจากชอนบุกฮุนไดให้ได้นะครับให้ได้ เออถึงจะโอกาสเข้ารอบถึงจะมีสูงนะครับผมจะถ้าหาว่าชนะนี่ หนึ่งศูนย์ ก็ได้ครับ โอกาสเข้ารอบใสเลยครับเข้ารอบเลยมันดังนั้น ก็ รอลุ้นกันนะครับผมรอลุ้นนัดที่หกนะนัดที่หกเนี่ยเตะพร้อมกันรวดเลยครับเออ ก็คู่อื่นๆ ก็อันซาจานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อิสติก อิสติกรอนะครับ ก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ถัดไปก็เอลตินเอสเซนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของอันกูวะ ก็แพ้กับอันกูวะ ไปศูนย์ประตูต่อสอง อันฮุสเซนนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของซาบาบนะครับ ซาบาบอันอารีดูไบนะครับก็แพ้กับซาบาบไปสองประตูต่อสาม อันทวอนะครับเอาชนะอันคาดิยา เอส ซี ไปได้สองประตูต่อหนึ่งอีสเทิร์นนะครับเปิดบ้านแพ้กับซิดนีย์เป็นหนึ่งประตูต่อสี่ แล้วก็คายา คายานะต้องออกเสียงว่าคายา เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานเฟเซ่ซานเฟเซ่คง คงส่งตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวสำรองหรือว่าตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมนะครับเออ เออไปลงไปฟาดแข่งกับคายาแล้วเนื่องจากซานเฟเซ่นั้นเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เซปาฮานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อัน อันเวดัสนะครับเสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนำนำดินนะครับต้อนรับการมาเยือนของลีมานนะครับลีมาน เอฟ ซี ก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์ นาซาฟนะครับเปิดบ้านแพ้กับคูเวต เอส ซี เป็นหนึ่งประตูต่อสองเออนี้ถึงจะเป็นคูเวต เอส ซี หน่อยที่แอดมินรู้จัก ก็ชนะเก็บสามแต้มไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนกันว่าพอที่จะเข้ารอบหรือเปล่านะครับแท็กเตอร์นะครับของกลุ่ม A นะครับเสมอกับอันวาคาน เอส ซี ไปสามประตูต่อสามนะครับชอนบุกฮุนไดนะครับเอาชนะเซบูไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เจอเจียงนะครับ เปิดบ้านเอาชนะไลออนซิตี้ไปได้สี่ประตูต่อสองนี่คือ นี่คือนัดที่ห้าครับของทุกคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตารางคะแนนนะครับโดยเฉพาะสายของ True Bangkok การท่าเรือแล้วก็ของเมืองทองที่ร่วมสายอยู่ เป็นเช่นไรบ้างแล้วอืมตามมาครับผม สำหรับ ตารางคะแนนนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับเรามาดูกลุ่ม F กลุ่ม G กลุ่ม H ก่อนเลยนะครับที่ทางท่าเรือ True Bangkok แล้วก็เมืองทองร่วมสายอยู่นะครับมาดูกลุ่ม F กันก่อนนะครับ การท่าเรือนะครับเข้ารอบเป็นแน่นอนแล้วนะฮะแข่งห้าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สิบแต้มนะครับ ส่วนไลออนและเจอเจียงเนี่ย ต้องไปดูในนัดสุดท้ายนะครับ ส่วนเปอร์ชิปบันดุงนี่น่าจะตกรอบไปแล้วแหละเพราะว่าคะแนน เออยัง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  ยังน่าจะสามารถ เอ่อ เอาชนะ ไลออน ได้อยู่หากว่าชนะก็จะมีแปดแต้มมาอย่างนั้นเลยแต้มชนะสามารถชนะไลออนได้อยู่ ดังนั้นสามทีมนี้ยังไม่ตกรอบทีมใดทีมหนึ่งนะครับมีสิทธิ์เข้ารอบ ด้วยกันทั้งสามทีมนะครับ ก็การท่าเรือนะครับ มีสิบแต้มไลออนซิตี้มีอยู่เจ็ดแต้มแล้วก็เจ๋อเจี้ยงมีอยู่หกแต้มแล้วก็เปอร์ชิปบันดุงเนี่ยมีอยู่ห้าแต้มนะครับ ไล่ฟัดกันสนุกแล้วฮะสายนี้ เช่นเดียวกันกับกลุ่ม G นะครับแทมพิเนโรเวอร์เนี่ยหลังจากชนะทูแบงคอกได้นี่ก็ ก็มีสิทธิ์เลยครับมีสิทธิ์อยู่อ่าฮะ ก็เดี๋ยว นำดินเนี่ยมีสิบเอ็ดแต้มนะสรุปคะแนนกันก่อนนะครับนำดินนี่สิบเอ็ดแต้มทูแบงคอกมีสิบแต้มนะแทมพิเนสโรเวอร์มีเจ็ดแต้มแล้วก็ลีมานเนี่ยมีอยู่ศูนย์แต้ม ในนัดสุดท้ายเนี่ยทูแบงคอกจะเจอกับ ลีมานนะครับลีมานอืม ดังนั้น โอกาสที่จะเอาชนะลีมานได้ นี่มีโอกาสสูงดังนั้น สบายใจได้ทูแบงคอกเข้ารอบแน่ๆนะครับผม ก็วันนี้ เพจดังเพจหนึ่งนะครับว่าเออรับสิบแปดล้านเนาะเอออะไรประมาณนี้แอดมินพูดตามข่าวนะครับ ส่วนมาดูกลุ่ม H นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ต้องลุ้น ลุ้นช่วยเลยครับเอาใจช่วยเลยเนื่องจาก เมืองทองเนี่ยต้องเจอกับ ของของแข็ง ขึ้นอยู่กับว่าทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ย เขาจะ เขาจะเอาตัวจริงลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับเนื่องจากเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับอืม ชอนบุกนะครับมีอยู่สิบสองแต้มตามด้วยเมืองทองแปดแต้มเซลังงอเจ็ดแต้มแล้วก็เซบูหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เซลังงอนี่โอกาสที่จะเก็บสามแต้มจากเซบูได้เนี่ยโอกาสสูงมากนะครับเมืองทองกับชอนบุกเนี่ย ต้องต้องเก็บให้ได้นะครับเอ่อต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับก็ ก็จะไปกลัวอะไรเล่าอ่ะ <laughs> ก็จะไปกลัวอะไรเล่าเอาเต็มที่ไงชนะได้ สามารถชนะได้อยู่แล้วถ้าหากว่าเรามี มีความเชื่อว่าจะชนะมันก็ต้องชนะนะฮะ ช่วยกันเคลื่อนที่ในเวลาเล่นนะครับอืม เมื่อวานนี้ชนะเซลังงอนะครับเมืองทอง สองประตูต่อหนึ่งที่ที่ที่มาเลเซียอืม ส่วนสายอื่นก็ สามารถติดตามตามตารางนั้นได้เลยครับกลุ่ม A ก็แท็กเตอร์เนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อันวาคาเนี่ยก็น่าจะเข้านะครับ อันอันทาวรในกลุ่ม B นะครับน่าจะไม่มีปัญหานะ น่าจะอยู่เข้าเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าอันดับหนึ่งก็จะเป็นทีมวางเนาะ อันคาอันคาดียาแล้วก็อันกัวเนี่ยต้องต้องไล่บี้กันนะครับต้องไล่จี้กัน เดี๋ยวไปว่ากันในนัดที่หก กลุ่ม C อันเวดัสมีสิบเอ็ดแต้มอันซาจาสิบแต้มแล้วก็เซปาหาเจ็ดแต้มนะครับนะต้องไปลุ้นกันนัดสุดท้ายอีกแล้วกลุ่ม C นะครับ ซาบาฟนะครับ มีสิบแต้มกลุ่ม D นะครับซาบาฟมีสิบแต้ม อันอุเซนมีเก้าแต้มและคูเวต เอส ซี ไม่ทันนะครับตกรอบกับนาซาบ แน่นอน ก็กลุ่มนี้กลุ่ม D นี่จะจะเข้ารอบ สองทีมก็ซาบาแล้วก็อันอุเซนนะครับ เข้ารอบแน่นอนละ กลุ่ม E ซานเฟเซ่เข้ารอบแน่นอน ซิดนีย์เข้ารอบแน่นอน ส่วนคายาและอีเทิร์นตกรอบนะครับเอ่อกลุ่ม F ตามที่เล่าตามที่รายงานไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะติดตามรับชมรอบนัดที่ หก ต่อไปนะครับผมเพื่อหากลุ่มหาทีมที่ได้เข้ารอบ สิบหก ทีมต่อไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ